หูเทวามนุสสาจะมังคลานิอเจนตโยอากังขมานาโสตานังโปรหิมา
วันตุเต
อ้าว อะไร จีนไม่มีเหรอ ยา ไปมั่วไปหมด เดี๋ยวจะพ่อไปบวชแล้วนะ ได้ป่ะ ใครเป็นชื่อใครไปบวชลังกาเร็วบวชหรือยัง ไม่
มีสองใบ
นี่
แต่น้องใหม่เอาลูกอ่ะ ไหนมันใส่มือมันใส่นี่พ่อสมเด็จ มันใส่สองอันนี้ มาจากนี้ ไม่มันใส่สองอันเลยพ่อจะได้เห็น ตรงนี้เลยลูก มึงที่ไปยืนที่
อะไร
ไม่มึงใส่ไป ลูกชายไม่มา
เรียกชายไปต่อยอยู่นู่น
เลย
แท้ๆเลย
เรียบร้อยถ่ายที่เนี่ย
ครับอ๋อสวัสดีครับ
จะโทรตามอีกทีท่องได้ยัง
ได้บางส่วนแล้วครับท่าน
ฉันจะเรียกซ้อมอยู่แล้ว
ก่อน มุกได้
ถึงตา ตัวเล็กเอาอะไรมาวันนี้
ปลาท่องโกกับปลาเต้าหู้ครับ
ว้าว
ที่เอาเดี๋ยวที่เผยได้แต่ว่าจะฟังที่จะ ทำให้
อ๋อวันนี้ไม่มีดอกไม้แล้ว แล้วไม่ไปไหน เข้าไปไม่ได้เลย
ผมคือต้องคือครับ
ส่ง ฟังไปจ้า
ใส่บาตรไงใส่บาตรอยู่
ทีเดียว
โอ้ยจะลำบาก
ได้เลยได้เลย
ท่านขาค่ะท่านขานิมนต์ค่ะ อีกองค์ อีกองค์ค่ะ อ๋อเหลือเหรอฮะ
เหลือหนึ่ง
โอ้
36ไม่รู้เลยใส่
โหมา40 กว่า ที่จะ เดี๋ยวเจอนะ ที่จับพอดี อันนี้ได้ใส่หมด
ใส่หมดใช่ไหม
ใช่
ถ้าเหลือไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ไว้โอกาสหน้าต่อ
หมดพอดีเลยวันนี้
หมดพอดีเลยเหรอหมอ
วันนี้เฮงเลยครับเนี่ยหมดพอดีเลยครับ
เจ๊เมื่อกี้ถ่ายไปไงบ้างอ่ะ
สวยสิพี่ สวยสิพี่สวยสิ
เจ๊สวยคนเดียวใช่ไหม
อืม
ดีครับพี่โชคครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับอย่างนี้ไม่จนเลย ดิ้น
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อ ขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  แข็งแรงครับ เย้แข็งแรงครับผม